มัคคสามัคคีก็คือ อ่าศีลสมาธิปัญญาประชุมรวมกันเป็นหนึ่งไงโยม ไม่ได้ไปแยก เป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญาแล้ว แต่ในขณะนั้นมันรวมกันเป็นเป็นประชุมกันเป็นหนึ่งคล้ายๆว่ามีทั้งความปกติ มีทั้งความตั้งมั่นแล้วก็มีความเห็นที่ถูกต้อง เห็นตามความเป็นจริง ในขณะใดก็ตาม สมมติว่าเราเห็นอย่างเงี้ย เราเห็นรูปอย่างเงี้ย เราเห็นรูปอย่างเงี้ย ในขณะที่เห็นนั้นมีภาวะที่ปกติด้วยปกติกายปกติวาจาปกติใจ มีจิตใจที่ตั้งมั่นในขณะที่เห็น มีความเห็นถูกต้องว่าสิ่งนั้นเกิดดับสิ่งนั้นไม่เที่ยงเห็นอยู่อย่างเงี้ย อะไรผุดขึ้นมาเห็นปั๊บ เข้าใจเห็นปั๊บเข้าใจเห็นปั๊บเข้าใจ แล้วขณะนั้นใจก็มีความตั้งมั่น ศีลสมาธิปัญญารวมกันรวมประชุมกัน